สวัสดีครับ มาปะกั๋นละยามแลงเนาะ วันนี้เปลี่ยนเมนูพ่องเนาะ วันนี้จะต๋ำน้ำพริกจิ๊นหมูครับ ใส่บะแปบเนาะ ง่ายๆ เนี่ยกิ๋นเองทำเองครับ กิ๋นหื้อมันแล้วคาบเนาะ บ่ได้กิ๋นเมินแล้วครับ ต๋ำบะแปบ จะเป๋นต๋ำน้ำพริกจิ๊นหมูเนาะ ใส่บะแปบเลย เฮามาต๋ำตวยกั๋น แล้วก็ซอยต้นหอมผักชีใส่หอมๆ ครับผม กิ๋นกับข้าวเจ้าเนาะ เหมาะครับ ไปดูวัตถุดิบของเฮาก่อนว่ามีหยังพ่องครับผม นะครับ นี่ ข่าจะไคร้ หมูบดครับ นะ 40 บาท ข่าจะไคร้เนาะ นี่เป๋นบะแปบเฮา ศักแลล้างเอาละ หักเกิ่ง บ่ได้กิ๋นเมินแล้วครับ บะแปบ ต๋ำน้ำพริกบะแปบเนาะ นี่เป๋นหอมแดงคั่วครับ หอมแดงกับพริกแต้คั่ว คั่วไว้ละเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอามาต๋ำก่อน หลังจากไอ้ตั๋วนี้เฮาจะเอาไปต้มก่อนนะ ต้มตั๋วบะแปบมันเปื่อยๆ ครับผม ไปครับ ไปดูวิธีทำกั๋นเลย มะขามใส่ลงไปครับ ใส่น้ำลงไป อันนี้จะเป๋นน้ำต้มของเฮาเนาะ ต้มบะแปบเนาะ หมูบดครับ ใส่ลงไปเลย นี่ ตามด้วยบะแปบของเฮาเนาะ เฮาจะมาต้มตวยกั๋นเลยครับผม ต้มมันเปื่อยๆ เดี๋ยวเฮาเอามาต๋ำครับ ข่าครับผม ใส่ลงไป จะไคร้ครับ ใส่ลงไป ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ก็ กะปินิดหน่อยครับ ต้มตวยกั๋นเลย แบบนัวๆ นะ รอมันสุกก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาตำครับ มา ปิดฝาไว้ก่อน มาครับ ระหว่างรอเรามาตำพริกไว้ก่อนเนาะ นะ เดี๋ยวถ้าบะแปบจิ๊นสุกเราค่อยมาตำด้วยกันครับรอบ นะ มาตำเลยครับ นะ ประมาณนี้ นี่พริกที่เราคั่วไว้นะครับเนาะ เนี่ย มันจะได้ความหอมเนาะ ถ้าเราต้มไปเลยจิ๊นมันก็ลำแบบอย่าง แต่ความหอมมันจะบ่ค่อยมีเต้าอี้ครับผม ตำลงไป นะ แค่เราตำที่พริกที่เราคั่วไว้มันก็หอมแล้วนะ น้ำพริกจิ๊นหมูครับวันเนี้ย ใส่บะแปบเนาะ ง่ายๆ เปลี่ยนเมนูพ่อง เมนูวันพูกถ้าจะเป็นแกงจิ๊นงัวครับผม เอาจิ๊นงัวออกจากช่องฟรีซไว้ละ ตะกี้ว่าจะแข็งแล้วมันแข็งลงไปแล้ว แกงจิ๊นงัวใส่บะแตงครับ วันพูกเมนู ถ้าตันนะ ใส่ใบกุมก้อหอมๆ เนาะ นะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามารอจิ๊นหมูกับบะแปบเฮาสุก เดี๋ยวเรามาตำด้วยกันครับ มาครับ นะ บะแปบเฮาถ้าจะสุกแล้ว มา เฮาจะใช้นี่ตักนะ ตักใส่ถ้วยก่อน หยาดน้ำครับ นะ เดี๋ยวเราจะเอามาตำกันก่อนเนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำก่อน บะแปบของเรา ใส่ในครกลงไปเลย เราจะเน้นตำบะแปบก่อนเนาะ มันแหลวยากครับ มัน ลองไปเยียะผ่อครับ เมนูนี้ก็แหมเมนูนึ่งนะ เหมาะขนาด ไปครับ เอาบะแปบเฮาต๋ามก่อน โขลกลงไปเลย ง่ายๆ ได้กิ๋นบ่ต้องอย่างมากมาย ผัดพ่อง แก๋งพ่อง ต้มพ่อง แต่ละวันเนาะ มาซอกเลย น้ำพริกพ่อง นะครับ บะแปบเฮาเริ่มได้ตี้แล้ว เอาจิ๊นหมูใส่ลงไป ต๋ามลงไปครับ เหมือนเดิม นะ น้ำพริกจิ๊นหมูใส่บะแปบ ง่ายๆ หรือว่าตางอีสานเปิ้นฮ้องป่น ป่นบะแปบ ใส่หมูบดครับผม ถ้าว่าบ่ถูกก็ขอสุมาอภัยด้วยเนาะ มา เรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่หม้อแหมกำ แล้วเรามาปรุงเครื่องกันเลยครับผม ไปครับ นะครับ บะแปบที่เราต๋ามไว้ตะกี้เนาะ นะ ใส่ในหม้อเลย นะ มันก็จะประมาณนี้เนอะ เหมือนน้ำพริกปลาทู เหมือนป่นปลาทูนั่นแหละครับ นะ แต่นี่มันคือป่นหมูบดใส่บะแปบ น้ำล้างครกครับ ใส่ลงไปเลย เต็มหม้อแล้ว มาโกนกั๋นหน่อยเนี่ย หน้าตาก็จะเป๋นอย่างนี้เด้อ เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักกำเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาปรุงรสดีกั๋นครับ ผงชูรสรสดีกั๋นเนาะ มา นี่ครับ หม้อของเฮาเดือดเรียบร้อย หน้าตาก็จะเป๋นอย่างนี้เด้อ อาจจะหน้าตาบ่ค่อยดี แต่รสชาตินี่สุดยอด นะครับ ใส่ชูรสลงไป สักบ่วง สองบ่วงนะ เพราะว่าพริกเฮาตะกี้นี่ค่อนข้างจะนักไปหน่อยเนาะ ใส่รสดีลงไปนิดหน่อย ใส่ปลาแดกลงไปนิดหน่อย ปลาแดกนี่บ่ต้องใส่หลาย เพิ่มความหอมมาได้ก็ปอ มาชิมนะ ชิมครับ โอ้ หวานจิ้วๆ สงสัยผงจะนักไปหน่อย ใส่เกลือลงไปครับ นิดหน่อย โกนคลุกเคล้ามาเข้ากั๋น นี่ก็กลมกล่อมละ ปิดแก๊ส ขาดบ่ได้ครับ ต้นหอมผักชีเฮา ใส่ลงไป นี่ครับ ตำน้ำพริกหมูบดใส่บะแปบ ง่ายๆ แต่รสชาติขั้นเทพ ลองไปเยียะผ่อครับผม คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ศักแลช่องน้อยๆ เนาะ ฝากเนื้อฝากตั๋วด้วยครับผม